สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเต็งเต็มโต๊ะนะครับ ย้ำอีกรอบเสียงที่คุ้นเคยนะครับ ไม่ว่าจะทางวิทยุหรือทาง YouTube แอปแดงเนี่ยฝากตามกันต่อที่เต็งเต็มโต๊ะบ้านหลังใหม่ แล้วก็จะอยู่ที่นี่ยาวๆแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ครับเน้นๆทีมเดียวประจำวันพฤหัสที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ วันนี้พาไปที่เกมอุ่นเครื่องคู่ใหญ่น่าสนใจหน่อยนะครับ เกมระหว่างด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเล่นกับทางด้านสเปอร์นะครับเตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับซึ่งก็วันนี้เนี่ยเล่นที่บ้านบาเยิร์นเล่นที่เยอรมันก็จริงแต่สเปอร์ดูแล้วอุ่นเครื่องช่วงหลังฟอร์มดีมากๆนะครับถึงแม้จะอำลาซอนเฮงมินไปละแต่ก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังอุ่นเครื่องห้าเกมหลังสุดสเปอร์ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ส่วนทางกับบาเยิร์นครับที่ยังค่อนข้างไม่พร้อมนะเพราะว่าเพิ่งจบจากสโมสรโลกด้วยการแพ้ทางฝั่งเปเชมา ศูนย์สอง แล้วก็ตกรอบแล้วก็เพิ่งมาอุ่นเครื่องเกมเดียวเกมที่ชนะลียงแค่ สองหนึ่ง นะครับส่วนสเปอร์เนี่ยนัดที่แล้วอุ่นเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีชนะอาร์เซนอลได้ด้วย หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นสเปอร์เนี่ยก็เตรียมทีมในยุคโทมัสแฟรงค์ได้ดีนะครับเจอยักษ์ใหญ่อาร์เซนอลก็ชนะด้วยซ้ำนะครับส่วนเอเทเนี่ยคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งบาเยิร์นชนะไปสี่แล้วก็เสมอกันหนึ่งบาเยิร์นสถิติดีกว่าก็จริงแต่ช่วงหลังเนี่ยสามเกมหลังสุดชนะไม่ขาดเลยนะครับเจอกันปีที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบสี่ก็คือเล่นที่บ้านสเปอร์บาเยิร์นชนะ สามสอง เล่นที่บ้านบาเยิร์นบาเยิร์นก็ชนะแค่ สองหนึ่ง เพราะนั้นดูแล้วค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนใหญ่จะยิงกันเยอะแล้วก็สเปอร์จะแพ้ไม่ขาดด้านความพร้อมวันนี้เนี่ยทางฝั่งสเปอร์ก็ค่อนข้างพร้อมนะครับนักเตะ หลักๆนะครับเกมนี้อาจจะยังไม่มีโดมินิกโซลันกี้แต่ก็ถือว่ายังมีพวกมาติสเตลนะครับแล้วก็มีนักเตะอย่างทางด้านโอเมดคูดูสนะครับกองกลางอย่างทางด้านปาร์มาตาซาแล้วก็ลุนโก้เบนทันคูอยู่กันครบนะครับส่วนทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ยแฮร์รี่เคนพร้อมลุยนะครับที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นพวกตัวดาวรุ่งเป็นหลักนะครับอย่างนัดที่แล้วที่เล่นกับทางด้านลียงเนี่ยก็ใช้ playmaker ดาวรุ่งตัวใหม่นะครับอย่างทางวานเนอร์นะครับแล้วก็มีทางด้านคาวกองกลางมีบิชอปดาวรุ่งแล้วก็มีกอเลสกานะครับแนวรับมีอูปาเมกาโน่กับคิมบินเจเพราะนั้นก็ ดาวรุ่งอะผมว่าบาเยิร์นใช้เยอะทำให้ศักยภาพอาจจะไม่ได้เหนือกว่าสเปอร์เยอะนะครับตามเงื่อนไขวันนี้บาเยิร์นต้องชนะ หนึ่งจุดสองห้า ผมมองว่าสวนเชียร์สเปอร์ดีกว่านะครับอาจจะไม่แพ้ด้วยซ้ำหรือถ้าแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวคู่นี้เชียร์สเปอร์ครับและสกอร์สูงครับน่ายิงกันเยอะเป็นเน้นทีมเดียวประจำวันพฤหัสนี้ครับ